นายกันปีดีกว่าเมื่อวานนี้เดินทางไปเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการฉลองความสัมพันธ์ทางการพูดไทยกัมพูชา75ปีท่านผู้ชมฮะไปพร้อมกับสามีหรือคู่สมรสคุณปีดกสุขสวัสดิ์ใช่ไหมค่ะ<ฮ>เดินทางไปโดยสรุปเนี่ยเป็นการไปลงนามข้อตกลง7จ็ฉบับเกี่ยวกับความร่วมมือด้านแรงงานการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมข้ามแดน เน้นย้ำความเป็นหุ้นส่วนทางวิทธศาสตร์กระชับความสัมพันธ์75ปีของทั้งสองประเทศการเดินทางไปก็มีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องที่ต้องไปลงนามในบันทึกความตกลงเนี่ยอย่างคุณสุริยะธนตรีคมนาคมคุณอนุทิน้นตรีมหาดไทยคุณมาริศเงี่ยมพงษ์ธนตรีต่างประเทศคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน้นตรีทรัพยากรคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ้นตรีแรงงานเพราะจะต้องไปลงนามในบันทึกความตกลงระหว่างประเทศประเทศและก็ต้องยอมรับว่ากัมพูชาเขาจัดพิธีต้อนรับใหญ่เลย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปตามถนนหนทางเดียวท่านผู้ชมอันนี้ตอนพิธีต้อนรับเป็นทางการระหว่างการเข้าพบหาหรือกับแน้ำเปรีกกัมพูชาฮุนมาเน็ต นายกรมนตรีไทยและกัมพูชายังร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดตราสัญลักษณ์ด้วยนะเป็นตราสัญลักษณ์ครบรอบ75ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยกัมพูชาชก่อนจะร่วมกันแถลงข่าว<ช>ท,ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกันในความร่วมมือหลายประการด้วยกันนายกของประเทศไทยก็ขอบคุณกัมพูชาความร่วมมือในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์รวมถึง ตั้งเป้าที่จะเพิ่มมูลค่าทางการค้าระหว่างกันจาก10,000ดอลลาร์เป็น15,000ดอลลารภายในปี2027รวมถึงการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองความสัมพันธ์75ปีไทยกัมพูชาตลอดทั้งปีนี้เพื่อสะท้อนมิติต่างๆเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนด้านความมั่นคงโดยเราเห็นพ้องที่จะส่งเสริมความร่วมมือทางทหารให้ใกล้ชิด ยิ่งขึ้นในทุกระดับเพื่อรักษาไว้ซึ่งสันติภาพและสถียรภาพตามแนวชายแดนของระหว่างสองประเทศดิฉันได้ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีคุณมาเนตสำหรับความร่วมมือที่เข้มแข็งระหว่างหน่วยงานตำรวจของทั้งสองประเทศในการปราบปรามแก๊งหลอกลวงออนไลน์และเราจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเพื่อขจัดเครือข่ายอาชญากรรมเหล่านี้ให้หมดไปจากพื้นที่ชายแดนไทยและกัมพูชาท่านผู้ชมนี่เป็นบางช่วงบางตอน จากนั้นก็เดินทางไปที่วิมานเอกราชไปวางพวงมาลาถวายสักการะพมลุมชานุเสารีของพระบาทสุเด็จพระนโรดมศรีหนุแล้วก็เดินทางไปที่สภา,าแห่งราชาจกกรัมพูชาหารือกระพันสภา,าหญิงนะครับทุกผู้ชมเสร็จสับบรรยากาศเนี่ยถ้าได้ดูข่าวเนี่ยจะเห็นว่าตนทามถนหนทางเนี่ยขนาดที่รถขบวนน้ำเตีเคลื่อนผ่านนี่ มีผู้คนออกมาโบกธงไทยกัมพูชาเป็นพิธีต้อนรับซึ่งดูกัมพูชาจะตั้งใจนี่ฮะแน่นอนว่าต้องหาหรือกับประธานวุฒิสภาและประธานองคโมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนซึ่ง น้ำเตกก็ได้กล่าวขอบคุณต่อการต้อนรับที่อบอุ่นรวมถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดที่มีมายาวนานนี่เป็นภาพใหญ่ๆนะครับตัวผชมกับการเดินทางเยือนกัมพูชาครั้งสำคัญ